เสียงสั่งจิต ฉันมีสมองเงินล้าน หากคุณต้องการดึงดูดเงินได้อย่างรวดเร็ว คุณจำเป็นต้องปรับจิตใจในระดับจิตใต้สำนึก เชื่อมั่นว่าคุณมีมันสมองที่สามารถดึงดูดเงินล้านได้ ทุกอย่างเริ่มต้นจากความคิด ความเชื่อ และพลังงานที่คุณปล่อยออกมา จงอยู่ในโหมดพลังงานสูง แล้วปล่อยให้คำพูดเหล่านี้โปรแกรมจิตใจของคุณ ฟังสิ่งนี้ต่อเนื่องไม่ต่ำกว่า 21 วัน เพื่อสร้างพลังมันสมองเงินล้านในตัวคุณ ฉันมีสมองเงินล้านที่ทรงพลัง และมันกำลังทำงานให้ฉันอย่างเต็มที่ ทุกความคิดของฉันกำลังดึงดูดความมั่งคั่งและโอกาสอันยิ่งใหญ่ สมองของฉันมีพลังสร้างรายได้อย่างไม่จำกัด ฉันเป็นผู้ควบคุมจิตใจ และฉันเลือกที่จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินล้าน ทุกวันฉันกำลังเข้าใกล้เป้าหมายเงินล้านของฉันมากขึ้น ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของสมองของฉันที่จะสรรสร้างความมั่งคั่ง พลังจิตของฉันกำลังเปิดประตูสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่ ฉันรู้สึกขอบคุณสมองเงินล้านของฉันที่สามารถสร้างเงินล้านได้อย่างง่ายดาย ฉันมองเห็นโอกาสทางการเงินทุกๆสถานการณ์ สมองของฉันเต็มไปด้วยไอเดียที่สร้างรายได้มหาศาล ทุกครั้งที่ฉันคิด ฉันกำลังสร้างพลังงานดึงดูดเงินล้านเข้าสู่ชีวิตฉัน ฉันมีความเชื่อมั่นและความชัดเจนในเป้าหมายทางการเงินของฉัน สมองของฉันถูกโปรแกรมให้ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีและมีความมั่งคั่ง ทุกการตัดสินใจของฉันนำไปสู่ความสำเร็จทางการเงิน ฉันเป็นผู้สร้างโชคชะตาและความมั่งคั่งในตัวเอง สมองของฉันเป็นเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบในการสร้างเงินล้าน ฉันเปิดใจรับเงินจากทุกแหล่งที่มาด้วยความมั่นใจ ฉันเชื่อมั่นว่าสมองของฉันสามารถสร้างอนาคตที่เต็มไปด้วยเงินทอง พลังความคิดของฉันคือกุญแจที่นำไปสู่เงินล้าน ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับพลังงานแห่งความมั่งคั่ง และสมองของฉันกำลังนำทางไปสู่ความสำเร็จ ฉันมีสมองเงินล้านที่ทรงพลัง และมันกำลังทำงานให้ฉันอย่างเต็มที่ ทุกความคิดของฉันกำลังดึงดูดความมั่งคั่งและโอกาสอันยิ่งใหญ่ สมองของฉันมีพลังสร้างรายได้อย่างไม่จำกัด ฉันเป็นผู้ควบคุมจิตใจ และฉันเลือกที่จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินล้าน ทุกวันฉันกำลังเข้าใกล้เป้าหมายเงินล้านของฉันมากขึ้น ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของสมองของฉันที่จะสรรสร้างความมั่งคั่ง พลังจิตของฉันกำลังเปิดประตูสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่ ฉันรู้สึกขอบคุณสมองเงินล้านของฉันที่สามารถสร้างเงินล้านได้อย่างง่ายดาย ฉันมองเห็นโอกาสทางการเงินทุกๆสถานการณ์ สมองของฉันเต็มไปด้วยไอเดียที่สร้างรายได้มหาศาล ทุกครั้งที่ฉันคิด ฉันกำลังสร้างพลังงานดึงดูดเงินล้านเข้าสู่ชีวิตฉัน ฉันมีความเชื่อมั่นและความชัดเจนในเป้าหมายทางการเงินของฉัน สมองของฉันถูกโปรแกรมให้ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีและมีความมั่งคั่ง ทุกการตัดสินใจของฉันนำไปสู่ความสำเร็จทางการเงิน ฉันเป็นผู้สร้างโชคชะตาและความมั่งคั่งในตัวเอง สมองของฉันเป็นเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบในการสร้างเงินล้าน ฉันเปิดใจรับเงินจากทุกแหล่งที่มาด้วยความมั่นใจ ฉันเชื่อมั่นว่าสมองของฉันสามารถสร้างอนาคตที่เต็มไปด้วยเงินทอง พลังความคิดของฉันคือกุญแจที่นำไปสู่เงินล้าน ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับพลังงานแห่งความมั่งคั่ง และสมองของฉันกำลังนำทางไปสู่ความสำเร็จ ฉันมีสมองเงินล้านที่ทรงพลัง และมันกำลังทำงานให้ฉันอย่างเต็มที่ ทุกความคิดของฉันกำลังดึงดูดความมั่งคั่งและโอกาสอันยิ่งใหญ่ สมองของฉันมีพลังสร้างรายได้อย่างไม่จำกัด ฉันเป็นผู้ควบคุมจิตใจ และฉันเลือกที่จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินล้าน ทุกวันฉันกำลังเข้าใกล้เป้าหมายเงินล้านของฉันมากขึ้น ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของสมองของฉันที่จะสรรสร้างความมั่งคั่ง พลังจิตของฉันกำลังเปิดประตูสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่ ฉันรู้สึกขอบคุณสมองเงินล้านของฉันที่สามารถสร้างเงินล้านได้อย่างง่ายดาย ฉันมองเห็นโอกาสทางการเงินทุกๆสถานการณ์ สมองของฉันเต็มไปด้วยไอเดียที่สร้างรายได้มหาศาล ทุกครั้งที่ฉันคิด ฉันกำลังสร้างพลังงานดึงดูดเงินล้านเข้าสู่ชีวิตฉัน ฉันมีความเชื่อมั่นและความชัดเจนในเป้าหมายทางการเงินของฉัน สมองของฉันถูกโปรแกรมให้ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีและมีความมั่งคั่ง ทุกการตัดสินใจของฉันนำไปสู่ความสำเร็จทางการเงิน ฉันเป็นผู้สร้างโชคชะตาและความมั่งคั่งในตัวเอง สมองของฉันเป็นเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบในการสร้างเงินล้าน ฉันเปิดใจรับเงินจากทุกแหล่งที่มาด้วยความมั่นใจ ฉันเชื่อมั่นว่าสมองของฉันสามารถสร้างอนาคตที่เต็มไปด้วยเงินทอง พลังความคิดของฉันคือกุญแจที่นำไปสู่เงินล้าน ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับพลังงานแห่งความมั่งคั่ง และสมองของฉันกำลังนำทางไปสู่ความสำเร็จ ฉันมีสมองเงินล้านที่ทรงพลัง และมันกำลังทำงานให้ฉันอย่างเต็มที่ ทุกความคิดของฉันกำลังดึงดูดความมั่งคั่งและโอกาสอันยิ่งใหญ่ สมองของฉันมีพลังสร้างรายได้อย่างไม่จำกัด ฉันเป็นผู้ควบคุมจิตใจ และฉันเลือกที่จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินล้าน ทุกวันฉันกำลังเข้าใกล้เป้าหมายเงินล้านของฉันมากขึ้น ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของสมองของฉันที่จะสรรสร้างความมั่งคั่ง พลังจิตของฉันกำลังเปิดประตูสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่ ฉันรู้สึกขอบคุณสมองเงินล้านของฉันที่สามารถสร้างเงินล้านได้อย่างง่ายดาย ฉันมองเห็นโอกาสทางการเงินทุกๆสถานการณ์ สมองของฉันเต็มไปด้วยไอเดียที่สร้างรายได้มหาศาล ทุกครั้งที่ฉันคิด ฉันกำลังสร้างพลังงานดึงดูดเงินล้านเข้าสู่ชีวิตฉัน ฉันมีความเชื่อมั่นและความชัดเจนในเป้าหมายทางการเงินของฉัน สมองของฉันถูกโปรแกรมให้ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีและมีความมั่งคั่ง ทุกการตัดสินใจของฉันนำไปสู่ความสำเร็จทางการเงิน ฉันเป็นผู้สร้างโชคชะตาและความมั่งคั่งในตัวเอง สมองของฉันเป็นเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบในการสร้างเงินล้าน ฉันเปิดใจรับเงินจากทุกแหล่งที่มาด้วยความมั่นใจ ฉันเชื่อมั่นว่าสมองของฉันสามารถสร้างอนาคตที่เต็มไปด้วยเงินทอง พลังความคิดของฉันคือกุญแจที่นำไปสู่เงินล้าน ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับพลังงานแห่งความมั่งคั่ง และสมองของฉันกำลังนำทางไปสู่ความสำเร็จ ฉันมีสมองเงินล้านที่ทรงพลัง และมันกำลังทำงานให้ฉันอย่างเต็มที่ ทุกความคิดของฉันกำลังดึงดูดความมั่งคั่งและโอกาสอันยิ่งใหญ่ สมองของฉันมีพลังสร้างรายได้อย่างไม่จำกัด ฉันเป็นผู้ควบคุมจิตใจ และฉันเลือกที่จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินล้าน ทุกวันฉันกำลังเข้าใกล้เป้าหมายเงินล้านของฉันมากขึ้น ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของสมองของฉันที่จะสรรสร้างความมั่งคั่ง พลังจิตของฉันกำลังเปิดประตูสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่ ฉันรู้สึกขอบคุณสมองเงินล้านของฉันที่สามารถสร้างเงินล้านได้อย่างง่ายดาย ฉันมองเห็นโอกาสทางการเงินทุกๆสถานการณ์ สมองของฉันเต็มไปด้วยไอเดียที่สร้างรายได้มหาศาล ทุกครั้งที่ฉันคิด ฉันกำลังสร้างพลังงานดึงดูดเงินล้านเข้าสู่ชีวิตฉัน ฉันมีความเชื่อมั่นและความชัดเจนในเป้าหมายทางการเงินของฉัน สมองของฉันถูกโปรแกรมให้ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีและมีความมั่งคั่ง ทุกการตัดสินใจของฉันนำไปสู่ความสำเร็จทางการเงิน ฉันเป็นผู้สร้างโชคชะตาและความมั่งคั่งในตัวเอง สมองของฉันเป็นเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบในการสร้างเงินล้าน ฉันเปิดใจรับเงินจากทุกแหล่งที่มาด้วยความมั่นใจ ฉันเชื่อมั่นว่าสมองของฉันสามารถสร้างอนาคตที่เต็มไปด้วยเงินทอง พลังความคิดของฉันคือกุญแจที่นำไปสู่เงินล้าน ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับพลังงานแห่งความมั่งคั่ง และสมองของฉันกำลังนำทางไปสู่ความสำเร็จ โปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณทุกวัน เชื่อมั่นในพลังสมองเงินล้านของคุณ แล้วดูว่าความมหัศจรรย์แห่งความมั่งคั่งจะเข้ามาในชีวิตคุณได้อย่างรวดเร็วเพียงใด